สี่ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
คนไทยสามัคคีโลกชื่นชมนะคะ
หน่วยบัญชาการ
สามัคคีไม่ดี
อาสารักษาดินแดน กองบัญชาการ อาสารักษาดินแดน
ได้กอดกันแล้ว
ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เล็กสุดเลยเหรอ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชาปนสถานกองทัพอากาศ
คนนี้น้องอ๋อหกปีแล้ว
เจ้าที่ผู้รับผิดชอบนายทหารผู้รับผิดชอบทุกท่าน
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย พี่ถ่ายให้หน่อยน้องถ่ายให้หน่อยนะ โอ้ยแค่ถ่ายให้พี่หนูหนูถ่ายให้หน่อยพี่ถ่ายให้หน่อย ถ่ายอีกถ่ายอีก อีกค่ะ
โทรศัพท์มาฝากพอดี อ่ะ ข้างๆข้างๆบอกว่า ไปยืนข้างๆบอกค่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้
ด้วยค่ะหนู
เอามานี่เดี๋ยวถ่ายให้ดีกว่า เออ
ได้นึกถึงบรรยากาศ
อ่ามาขอบคุณค่ะ
ก็ได้มาเป็นร่วมกับ กลุ่มเด็กๆสามหมูป่า
ท่านได้สอนไว้ ก็ ได้รับรู้แล้วว่าวันนี้ ได้มาส่ง สุดท้าย ท่าน ช่วย แล้วก็ สิ่งที่เอ่อท่านเคยสอนนะครับก็ท่านบอกเสมอว่าให้ทุกคนทำดี แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ ให้ ทำความดี ให้ทำความดีให้ช่วยได้ก็ให้ช่วย วันนี้จะเดินทางกลับ วันนี้น่าจะยังไม่ได้กลับน่าจะ
ครับในนามของคุณจินจนาโอสถธนากร ภริยาของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ และลูกๆ ครอบครัวโอสถธนากร ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกระทรวงมหาดไทยซึ่งนำโดยท่านรัฐมนตรีท่านปลัดท่านนายกสมาคมแม่บ้าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งสามท่านคือท่านอดิเทพกมลเวช ท่านสิทธิชัยสวัสดิ์แสนและท่านพงศธรกาญจนจิตรา ตลอดจนทุกท่าน ที่ได้กรุณามีน้ำใจมาช่วยงานในวันนี้ และก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้น ขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคน ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าโดยยิ่งขึ้นไป ผมมีเรื่อง มหัศจรรย์จะเล่าให้ท่านฟังเรื่องหนึ่งก่อนที่จะจบ เมื่อเช้านี้มีพิธีทำบุญในพระบรมราชานุเคราะห์ ที่ศาลาตั้งศพ
อ่ะตอนนี้ฝนตกนะฮะ
เจ้าคุณที่นิมนต์มาเทศชื่อเจ้าคุณพระราชธรรมวาที
เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนครับ
เป็นเจ้าคุณชั้นราช นอกจากเทศแล้วท่านก็ยังเป็นหัวหน้าสวดมนต์ เทศตอนเก้าโมงครึ่ง แล้วก็มาสวดมนต์ตอนสิบโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งประกาศว่าพระราชธรรมวาที แต่ปรากฏว่าพอสิบโมงมีประกาศราชกิจจานุเบกษา พระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลื่อนยศพระเจ้าคุณ จากชั้นราชเป็นชั้นเทพ
ตอนนี้ฝนก็ปล่อยปลายลงมาแล้วนะครับ
อานิสงส์ที่มาเทศงานศพ
ก็ สิบหกนาฬิกา
ท่านผู้ว่าเห็นทันตา
นะครับ เป็นการ
ภายในสิบนาที
พระราชทานเพลิงนะครับ เมื่อสักพักก็เห็นไฟพระราชทานมาถึงแล้ว
เก้าโมงครึ่งเป็นเจ้าคุณชั้นราช สิบโมงเป็นเจ้าคุณชั้นเทพประสบโชค
อัญเชิญไฟนะครับโดยสำนัก อัญเชิญไฟนะครับ วันนี้ประธานก็คือ
ประกาศพระบรมราชโองการออกว่าตอนเช้านี้เอง
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน
เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลย
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนาะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าคนมหาดไทยวันนี้ที่มางานท่านหมูป่านี่ จะได้เจริญเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันทุกคน นะครับ ขอบุญกุศลจงช่วยท่านผู้ว่าจงดลใจ
ก็ตอนนี้กำลัง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดมหาดไทยและท่านรัฐมนตรี
เมมนะ เตรียม
ซึ่งถือว่างานนี้เป็นงานของมหาดไทย
เผาแล้ว
ครับในช่วงนี้
เตรียมประชุมเพลิง
พิธีการวางดอกไม้จันทร์ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นงานที่สื่อมวลชน ให้ความสำคัญมากที่สุดงานหนึ่งของประเทศทีเดียว สื่อมวลชนเป็นร้อยครับ สื่อมวลชนเป็นร้อยที่ได้กรุณามาทำข่าวในวันนี้ ท่าน ผู้บัญชาการทัพเรือภาคสามนะครับท่านพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้ว ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่กับหมอภาคนั่นแหละ นะ นะ หลายชีวิต
จะเห็นหลายๆคนนะที่เคย
จบที่ถ้ำหลวง
ที่เคย
หลายชีวิต
ร่วมงานกันใน ครั้ง
รอด มาจนถึงทุกวันนี้ และอีกหลายชีวิต จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ครับวันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ และท่านดรวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประธานสภาสตรีแห่งชาติ
กดแชร์กดติดตาม
ท่านพระครู สุภัทรธรรมโกสิทธิ์ท่านพระครูต้น
ช่องแล้วก็สามารถส่งซุปเปอร์สติ๊กเกอร์นะครับ
คณะที่ปรึกษาของท่านปลัด มีท่านประสบโชคเป็นต้นและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขึ้น เผาจริง
แต่ว่าผู้ดำเนินรายการจะได้มีกำลังใจในการทำงาน มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ
เชิญทุกท่านที่ประสงค์จะเผาจริงนะครับขออนุญาตใช้